ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดท้ายยอเดี๋ยวไปชมข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมคุณสวยมากๆเลย
อ๋อวิวก็สวยมากเลยนะคะ
ถูกต้องอันนี้ก็เรียกว่าศาลาสมัยก่อนเขาไม่มีถนนหนทางไงคุณ
มาทางเรือนะคะ
ถูกต้องมาทางเรือกัน ที่นี่อยู่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาไม่ไกลกับหาดใหญ่นะ
ไม่ไกลกันค่ะเดียวค่ะ
ไม่ไกลกัน เดี๋ยวเราไปข้างในกันเพราะว่าคุณอาทั้งสองรออยู่ข้างในแล้ว
ค่ะ
ว่าวัดท้ายยอเป็นยังไงบ้างไป ทำมาตามมา ดีเจวาเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เราไปเยี่ยมชมแต่ละที่เลยสถานที่นะ เกาะยอสวยมากๆเลย
ค่ะเราได้ขับรถเข้ามา
ถูกต้องตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคุณอา
อยู่ตรงท้ายเกาะยอของเกาะของภูเขาที่เขาชื่อคำว่าเกาะยอค่ะ
วัดท้ายยอ
วัดท้ายยอ
อ๋อ
อ๋อเป็นวัดเก่าแก่เลยนะ
อยู่วัดท้ายยอ
วัดเก่าแก่เป็นวัดแรกที่เขาสร้างของประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในเกาะยอเนี่ยเขาจะมาทำบุญกันวัดนี้
คะอ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดแรกแล้วก็เขาอนุรักษ์เกี่ยวกับ ศาลาเขาไม่รื้อถอนทิ้งอะค่ะเขาเก็บ
อ๋อความเป็นโบราณก็ยังอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อนุรักษ์ไว้
เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเนาะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างไป
ค่ะ
เข้าไปดู
เข้าไป
นะคะ
นะคะ
ดูเข้าไปดู
จะได้เห็นธรรมชาติของท้ายยอหรือเกาะยอนะคะ
อ๋อ
วัดท้ายยอซึ่งชาวบ้านเขาอนุรักษ์ไว้
อืม
ค่ะ ตรงนี้เป็นศาลาสวดมนต์ค่ะ
อ
ที่ปืฏิบัติธรรมแต่ละวันที่เป็นนอกจากวันพระวันอะไรที่เป็นหลังแรกๆนะคะ
ม
ถึงนี่เป็นโบสถ์นะคะ นี่เป็นโบสถ์นะคะ
แบบโบราณนะคะ
อ๋อ
ค่ะโบสถ์โบราณเลยค่ะ
แต่สมัยนั้นนะคะ ยังไม่ได้รื้อเลยนะคะเนี่ยนี่ของเก่าๆเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะยังไม่รื้อค่ะ ค่ะของเก่าๆค่ะ
อืมสวยงาม
เนี่ยของเก่าเนี่ยมันเป็นแบบไม่ได้ให้แบบสมัยก่อนเขาสร้างชั้นเดียวใช่ไหมคะแล้วไม่ยกพื้นสูงมาก นะคะเขาทำแบบธรรมชาติ
อืม เขาเรียกว่าวัดไทยยอแห่งนี้เนี่ยไม่เหมือนวัดที่อื่นเนาะป้า
ฮ่าไม่เหมือนค่ะ
เนาะ ไม่เหมือน
เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดแรกที่เขาสร้างไว้นะคะ มีฝังลูกนิมิตอะไรนะคะเป็น
ทุกอย่างยังคงความ
อ๋อ
โบราณ
สภาพเดิมหมดเลยนะคะ
ค่ะสภาพเดิมแบบเก่าแก่เลยค่ะ
อื
นะคะแล้วก็นี่เป็นศาลาที่เขา
ม
ฏิบัติธรรมวันพระเอาอาหารมาถวายพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาบวชก็จะบวชที่โบสถ์นี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะเดินรอบโบสถ์นี้นะ
ค่ะค่ะ
และทุกวันนี้ยังใช้โบสถ์นี้อยู่ไหมคะ
ยังใช้อยู่ค่ะเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะและ
ไม่ได้มีโบสถ์ใหม่ขึ้นมาหรอคะ
ไม่มีค่ะแต่ถ้าว่า
อ๋อก็ยังเข้ามาในโบสถ์นี้หรือว่ามีแบบว่าเทศกาลแบบว่าเวียนเทียนวันวิสาขมาคะใช้นี่เลยนะคะอ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ อ่า ใช่ค่ะใช่นี่เลยเวียนเทียนวันเทศกาลวันพระ
อ๋อไม่ได้มาทำเป็นโบสถ์ใหญ่โตอะไรทำแบบนี้เลย
ค่ะเขาไม่ได้ทำให้ใหญ่โตเพราะเดิมก็เป็นยังไงเขาก็อนุรักษ์ไว้เขาไม่ได้ทำให้นั่นนะคะ
ดูแล้วก็เป็นเรือนไม้สมัยโบราณโบราณเลยเนาะ
ค่ะเป็นเรือนไม้ดูหลังคาสิคะหลังคายังเป็นแบบไทยๆ
เออ
อ๋อเหมือนเดิมหมดเลยนะคะ
โบราณ ค่ะ แม้แต่ขอบโบสถ์เนี่ยเห็นไหม
แล้วนี่ขึ้นไปไหนคะบันไดเนี่ยค่ะ
ขึ้นไปบนภูเขาที่บางคนเขาจะขึ้นไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฝั่งนู้นคุณผู้ชมอันนี้คือขึ้นไปปฏิบัติธรรมด้านบนเลย
ค่ะ ค่ะปฏิบัติธรรมไปเขา
มันเป็นภูเขาเลย
อ๋
ใช่ค่ะ
นะคะ
อ
ไปปฏิบัติธรรมเดินมาเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนจงกรมข้างบนนะคะ
อ่า
แล้วผู้คนในเนี้ยนะคะที่มาที่อยู่ที่เนี่ยเยอะไหมคะ
ค่ะ เยอะค่ะเวลาวันเทศกาลชาวบ้าน
แล้วพอเข้ามาอยู่ในโบสถ์ไว้เหรอคะเยอะเหรอ
ค่ะ ไหวค่ะเพราะว่าเขาเข้าเฉพาะพวกผู้ใหญ่สมมติใครบวชจะต้องเข้าที่ศาลานี้ค่ะ
ค่ะ
โบสถ์หลังนี้ค่ะ
อ่า
ท่านดูตรงนี้สิคะเดี๋ยวมาดูนี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกัน
ท่านดูนะเนี่ย เขาเรียกเสมาอะไรเงี้ย
จุดตรงไหนเอ่ย
เนี่ยเห็นไหมเสมาที่เวลาเขาวางเขาเรียกฝังลูกนิมิตของวัดนะคะนี่แบบเก่าโบราณมากค่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อนี่สมัยโบราณเลยอย่างนี้เลย
ไปดู สมัยเลยสมัยโบราณแม้แต่นี่ตรงนี้เห็นไหมมันรุ่นเก่ามาก
อ๋อ โอ้นี่หาชมได้ยากนะอย่างนี้เนาะสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะแบบเนี้ย
เป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะหายากค่ะ ไม่มีค่ะแล้วดูตัวนั้นนะตัวที่เขาตกแต่งนั้น
เออ
ค่ะ
ได้หินนั้นมาจากเมืองจีน
โอ้หินอิฐสมัยก่อนเลยอ่ะ
หามาทางเรือค่ะ
นี่จะหินเมืองจีนเลยนะคะอ๋ออิฐก็ยังเหมือนืเดิม
เออ อ ม
ค่ะผนังนี่ผนังองค์โบสถ์นี่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อันนี้คือว่าไม่มีการแบบนั่นหมายถึงว่าซ่อมแซม
ไม่มีการบูรณะซ่อมแซมเขาอนุรักษ์ไว้
ไม่มีการโอ้โหแสดงว่า
ค่ะ
หินอิฐที่เนี่ยคงทนมากเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นร้อยร้อยปีขึ้นแล้วค่ะเนี่ยดูอิฐเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนของใหม่เลยอันนี้ก็ของเก่านะอันนี้ของเก่า
ค่ะ อืม อ๋อนี่ว่าแข็งแรงมากเลย
แต่ถ้ามีโอกาสเข้าไปในบ้านเมืองของสงขลาถ้าคนที่บ้านเก่าแก่ที่มาจากเมืองจีนเขาจะสร้างบ้านเอาตัวนี้เป็นแบบ
อืม
ลูกกรงที่ เหมือนกับลายอิฐอะไรอะห้านะแน่น
ที่หนาแน่นมากเลยนะคะ
ตอนแรกดีเจว่าบาบาร่าคิดว่าเพิ่งสร้างเสร็จเพราะว่าสียังไม่
อ่า อ่า
ใช่
แห้งหรือเปล่า <laughs> นี่ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นี่ของเก่า
อ๋อคือนานแล้วเนาะโอ้100 ปีแล้ว
เป็นร้อยร้อยปีแล้วร้อยปีแล้ว
ค่ะเป็นร้อยร้อยปีมา
เออ
อืม
100 ปีแล้ว
แล้วค่ะ นะคะเป็น
เออนี่
ค่ะ
วัดที่เก่ามากเขาเลยเรียกวัดท้ายยอ
เออ
อนุรักษ์ไว้เลยไม่
อนุรักษ์
อ๋ออนุรักษ์
เปลี่ยนแปลง
ไว้ไปเราเดินรอบเดินรอบ
ไว้เลย เออเดินรอบดีกว่า
นะเดินรอบ จะเดินไหม
โอ้นี่ไงจริงๆนะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
อนุรักษ์ไว้จริงๆอ่ะดูดิ
ดูตรงนั้นก็ได้เนี่ยเห็นไหมที่นั่นดู
ไม้สมัยก่อนเอออาการเรือน
นี่คืออะไรคะเจดีย์เหรอคะ
หาเจดีย์ที่เขาไว้กระดูกหรือว่าไว้สำหรับคนมาบูชาเป็นระดับร้อยร้อยปีแล้วนะคะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
และแม้แต่บันไดนี่บันไดเรือนที่ท่านเจ้าอาวาสอยู่สมัยก่อนเนอะเวลาคนมาเยี่ยมท่านมาทำบุญหรือเนี่ยมาดูบันไดนะ ถ่ายบันได
อ๋อไหนไหนไหน
เนี่ยบันไดเก่ามากเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ๋อวันนี้คุณผู้ชมมาดูบันไดกันบันไดสมัยก่อนเนี่ยเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็นหินบล็อกบล็อกไว้อย่างนี้เนาะเออเป็นชั้นเป็นชั้น
บ้านนี้นะคะ แม้แต่ตัวนี้เขารักษาไว้เขาพยายามบอกอนุรักษ์ไว้
อืมสมัยโบราณจริงๆแหละ
แล้วเขาเก็บแท่งเทียนที่คนมานั่งทำบุญวันเข้าพรรษาไงฮะ
ครับ
ขอเก็บแท่งเทียนไว้ตรงนี้นะ
อืม
ค่ะค่ะ
คะ ค่ะ
นะถ้าอันนี้เรามาดูเจดีย์เนี่ยเจดีย์ที่เก็บของวัตถุมงคลอะไรของต้นตระกูลเก่าแก่สงขลาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จนเขาจำไม่ได้เนี่ยมาถ่ายตรงนี้ดูเยอะเลย
อ๋อเหรอคะ
นะ
อ๋อนี่คือต้นตระกูลเก่าแก่ของจังหวัดสงขลาอยู่ที่นี่เหรอ
ค่ะเก่าแก่ใช่
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ศาลานี่นะคะ
อ๋อ
ศาลานี้ก็เป็นศาลาที่ว่าให้คนแบบยังไงอะมาปฏิบัติธรรมแบบสวดสมัยแรกๆนั้นมีพระเก่าๆอยู่นะฮะเขาก็ไม่รื้อทิ้งเพราะมันเขาจะอนุรักษ์ไว้
อ่า
อ๋อนะคะไม่เคยทราบนะคะที่มาบวชแล้วก็จะมีพ
อ่าใช่
ระที่เป็นครูนำแล้วก็คนที่เรียนรู้ก็จะอยู่นั่งตรงนี้ใช่ไหมคะเคยเห็นอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่าค่ะนั่งตรงนี้ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะอยากให้เขาเรียกว่าคนที่ดูรายการนี้อยู่ตอนนี้เนาะได้มาเห็นจริงๆว่าเกาะยออยู่ที่จังหวัดสงขลาเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ แม้แต่หินนี่หินเป็นหินที่เขาเอามาเผา
สวยมากแล้วก็เป็นการที่
แล้วเขาก็
อนุรักษ์สมัยโบราณเก่าแก่ไว้อะเพราะว่าวัดสมัยนี้หายากนะคุณว่าไหม
อนุรักษ์ของเก่า ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่มีแบบนี้ไม่มีแล้วโบสถ์แบบนี้ไม่มีแล้ว
ที่อนุรักษ์ไว้อย่างเนี้ย
ไม่มีเลยค่ะไม่มี
ค่ะ ในประเทศไทยเลย
ใช่หายากจริง
โดยมากเขาจะรื้อทิ้งกันหมด
ว่าได้นะคะ ใช่
รื้อทิ้ง
แต่โบสถ์แบบนี้ไม่มี
ค่ะ
รื้อทิ้งใช่
เลยนี่ของเก่า
ใช่
คุณอารื้อทิ้งหมดเลยแต่ตอนนี้ก็อนุรักษ์ไว้ดีมาก
อาจจะดูเล็ก ดูไม่ใหญ่มากแต่มันเก่าแก่จริงๆค่ะ
แต่ว่าจุคนได้นะคะเวลามีงานการบุญทั้งหลายนะคะ
ค่ะ อย่างน้อย 50 คนได้ค่ะนั่ง
ๆจริงๆแล้วอยากให้เป็น
อ๋อ
อ่า
สถานที่ศึกษาให้กับน้องๆเนาะเด็กเยาวชนนะรุ่นใหม่อะเนาะได้เห็นว่าสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ใช่ใช่ค่ะน้องๆเขาจะได้รู้นี่คือ แล้วจะได้รู้ว่าเนี่ยของจริงที่ว่า ของวัดท้ายยอ
ถูกต้องถูกต้อง
คนเกาะยอเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่แต่ในเกาะไงเขาไม่มีโอกาสออกไปข้างนอก
อ๋อ
ถึงพอเขาจะออกข้างนอกมันก็ไม่มีรถยนต์ที่จะไปแบบสมัยปัจจุบันไงฮะ
ค่ะ
มันมีแบบ
อืม
อ๋อเขาอยู่กันแบบนี้เลยนะคะ
ว่าต้องเดินทางเขายืนแบบนี้ก็ทำบุญกันวัดนี้ค่ะ
ครับ
เขาเลยเรียกว่าวัดท้ายยอ
โดยการทำประมงเป็นหลักนะคะ
ใช่ค่ะการประมงเป็นหลัก
เอ๊ะชาวบ้านเกาะยอนี่อยู่กันเยอะไหมครับหรือว่า
ค่ะอยู่กันเยอะแล้วคนสมัยก่อนเวลาจะไปเรียนจะไปเดินทางก็ไม่ค่อยได้ไปกัน
ค่ะ
นะคะแต่พอตอนหลังท่านนายกเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ทำเรื่องนี้ให้คนมี
อืม
ให้สะดวกขึ้นนะคะ
สะพาน
ครับ
ให้มีสะพาน
คมนาคมสะดวกขึ้นค่ะค่ะดีมาก
ใช่ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มีของดีของขลังเยอะนะคะแต่คนที่จะได้ต้องบารมีของคนแต่ละคน
โอ
อ๋อ
้
ค่ะ
ค่ะ
นะเรามาเนี่ยเราโชคดี
หอระฆังนะคะ
โชคดีมาก
หอระฆังเนี่ยหอระฆังเนี่ยของเก่าเหมือนกันค่ะ
โบราณ
อ๋อนี่คือหอระฆัง
ไปดูค่ะหอระฆัง
เออ
แบบเวลาจะประชุมพระจะทำพิธีอะไรทางสงฆ์เขาจะมาสั่นระฆังนี้นะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้เราเดินรอบวัดและที่ท้ายอ
ค่ะค่ะ
วัดท้ายอแห่งนี้เรามาดูโบราณสมัยก่อนนี่เลยเขาเรียกว่าหอระฆัง
ค่ะหอระฆังค่ะ
อ๋อ
แต่นี่ก็เพิ่งทำมาก็ไม่กี่ปี
เนี่ยเนาะ
แต่เป็น50 ปีแล้วแหละหลังศาลา
หอระฆัง
แต่อันนี้แบบว่าได้
นี้เพราะว่าประชาชนเพิ่มขึ้น
บูรณะขึ้นก็สร้างเสริมขึ้นค่ะสร้างเสริมขึ้น
ค่ะบูรณะ สร้างเสริมขึ้น
อืม
ดีมากเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้เขายังเป็นที่ปฏิบัติ
เป็นที่ปฏิบัติธรรมวันเวียนเทียนนะคะวันลอยกระทงเขาก็มาลอยกระทงแล้วก็
อยู่ ครับ
ริมนั่นเลยริม
ลอยไปในนั้นด้วย
ทะเลเลย
ค่ะ เทศกาลของทางธรรมะของวัดเขาก็จะทำ
ใช่
นะคะ
นี่เราเจอคุณอาแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณอาเราเดินรอบวัดเลยวัด ท้ายเกาะยอนี่แหละ สวยมากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าอนุรักษ์ไว้โบราณโบราณสมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่เป็นวัดเก่าแก่
ค่ะ
วัดโบราณ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนเก่าคนแก่เขา
แล้วอาคารกุฏิหลังโน้ก็ถูกอนุรักษ์ไว้
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้คุณอาไปมากุฏิหลังนู้นเขาอนุรักษ์ไว้อะเนาะ
แล้ว ใช่ขึ้น ใช่ใช่
ใช่
250 ปีแล้ว
250 ปี
อ๋อ 250 ปีแล้ว แล้วที่ว่าบันไดขึ้นไปเนี่ยถึงบนภูเขาเลยเหรอคะ
ไม่มีการบูรณะ
ถึงบนภูเขาเลยให้ชาวบ้านได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมใครที่ต้องการจะไปสงบ
อ๋อขึ้นบันไดไปถึงข้างบนเลยค่ะข้างบนเงียบดีจังเลยนะคะ
ฝึกความอดทนฝึกธรรมะ
ค่ะ
ก็เราเดินชมรอบๆวัดเลยเนาะแต่ว่าจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยข้างหน้านี่รู้สึกว่าเป็นจุดชมวิวเหรอครับยังไงเอ่ย
จุดชมวิวแต่ก่อนถนน
ของวัด
หน้าวัด
ไม่มีละค่ะชาวบ้านจะเดินกันแบบเป็นริมเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นชานเหมือนชานภูเขานะคะ
อ่ะคุณรู้ไหมนู่นคืออะไรที่เรานั่งทานข้าวเมื่อวาน
แหลมโพไงแหลมโพ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แหลมโพ
ไงที่เมื่อวานนี้เราทานข้าวกันที่นู่นนะคะที่แหลมโพ
ถูกต้องนู่นคุณผู้ชมแหลมโพอยู่นู่นเลยลิบๆเลย
ค่ะ นั่นนะคะเห็นไหมคะนั่นนะคะ
แต่เราว่ายน้ำมาถึงตรงนี้คืออะไรตรงนี้เนี่ย
เกาะยอ
เกาะยอเป็นเกาะเล็กๆอยู่ที่ทะเลสาบสงขลานี่เอง
ค่ะ ค่ะ
และพื้นที่เข้าปันกว่าไร่เองนิดนิดเล็กๆแต่ว่าอย่างที่บอกว่ายิ่งใหญ่ด้วยอะไรคุณนี่ดู
ค่ะเล็ก นี่ค่ะเราได้
ยิ่งใหญ่
เรา
<laughs> ยิ่งใหญ่ ไม่ คือคนใต้คนใต้ คนใต้ก็ต้องเล่นใต้เลย ยิ่งใหญ่ด้วยเขาเรียกว่าวิถีชีวิตไง
นี่ค่ะ
นี่คือกระชัง
นี่คือ <laughs> รู้แล้ว
คุณอย่าหัวเราะสินี่คือกระชังไง
นี่คือวิถีชีวิตของการประมงนะคะของชาวเลที่นี่นะคะนี่คือกระชังที่เมื่อกี้เราไปทานปลากระพงมานี่ไงเขาเลี้ยงปลากระพงค่ะ
ต้อง เอาอย่างนี้คือนี่คือวิธีการเลี้ยงปลากระพงเป็นกระชัง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของชาวบ้านที่นี่เลยที่เกาะยอและก็สี่เหลี่ยมเล็กๆนี่คืออะไรคุณรู้ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจับปูอ่ะ
อ้าวไว้ที่
ที่ดักปูใช่ไหูมคะอ๋อ
ดักป ใช่ของชาวประมงพื้นบ้าน
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาทำมาหากินกันแบบนี้ดังนั้นเนี่ยนี่คือความยิ่งใหญ่ที่บาบาร่าวาวาอยากจะแนะนำให้รู้จักจริงๆถูกต้องเรื่องความสวยงามธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่า ค่ะให้ชมกันตรงนี้เลยนะคะ ได้ธรรมชาติของความงดงามที่เป็นธรรมชาติของชาวบ้านชาวประมงแท้ๆเลย
เกาะยอถ้าเกิดจำไม่ผิดนะอยู่ที่ทะเลสาบสงขลาเนี่ยในเมืองเลย
คือว่าอำเภอเมือง
อยู่ใกล้ๆกับสะพานติณสูลานนท์ตรงนี้
ไม่ใช่เขาบอกว่าอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเลยค่ะที่นี่นะคะเกาะยอนี่ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเลยค่ะ
ถูกต้อง นะพื้นที่ประมาณ 9,275 ไร่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผิดก็คือโทษดีเจวาวาแล้วกันเนาะ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ
นี่ค่ะดูคะโอ้โหแบบว่ากว้างใหญ่มากเห็นไหมคะเนี่ยงดงามมากแล้วก็ถ้าจะมาทานปลาที่สดๆจะต้องมาที่นี่เลยค่ะปลากระพงที่นี่หวานจริงๆเพราะมันเป็นสองน้ำที่เราพูดกันไว้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำทะเลกับน้ำจืดนะคะผสมกันค่ะ
ถูกต้องอย่างเมื่อวานที่เราอยู่ฝั่งนู้นคือแหลมโพเนาะเมื่อวาน
แหลมโพค่ะเมื่อวานแหลมโพค่ะ
สวยงามเนาะธรรมชาติด้วยเราว่ายน้ำมาที่เกาะยอตรงนี้
มันจดกันพอดีนะคะสองฝั่งฟากนี้เลยค่ะ
ถูกต้อง เขาบอกว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุด ทางภาคใต้ตอนล่างนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใหญ่มากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมต่อมาเลด้วยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไม่ใช่อยู่กันสองคนนะหลายท่านบอกว่าเอ๊ะจะอยู่กี่คน มี เยอะมากธรรมชาติคุณอย่าบอกว่ามีธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติ
มีปูมีปลาเยอะแยะเพื่อนของเราค่ะ
ถูกต้อง เนี่ยปูปลากุ้งหอยปูปลาเนี่ยเพื่อนดีเจวาเยอะมากเลย
โอ้โอ้โอ้วันนี้แล้วนี่แหละค่ะ
ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้ทั้งวันเลยจะพาชมรอบๆเกาะยอว่าเป็นยังไงวิถีชาวบ้านการทำมาหากินหรือว่า
ค่ะใช่ ธรรมชาติที่งดงามแบบนี้นะคะ
ถูกต้องเดี๋ยวจะพาชมกันรอบเกาะ
ค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก่อนจะไปเที่ยวรอบเกาะเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าบาบาร่าตื่นเต้นมากๆเลย
นะคะ
เป็นแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์เป็นไกด์
อ๋อเป็นไกด์
กิตติมศักดิ์เลยนะคุณบาบาร่าตื่นเต้นเพราะว่าที่จังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเราเนี่ยให้ความเคารพด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะที่เรานับถือให้ความเคารพและก็นับถือท่านมากที่สุดเลยค่ะนะคะ
ถูกต้องนะเดี๋ยวเราชมกับบาบาร่าต้องเรียกว่าคุณอาคุณป้าเนาะ
ค่ะ คุณอาคุณอาทั้งสองเลยไหมคุณตังต้าคุณอาทั้งสองคุณอาผู้หญิงคุณอาผู้ชายทั้งคู่เลยค่ะซึ่งท่านมาเป็น
น่ารักมาก
ไกด์นำพาว่าที่หาดใหญ่นี่มีอะไรบ้างค่ะ
ถูกต้อง เป็นไกด์กิตติมศักดิ์วันนี้เดี๋ยวไป เจอกันไหม
ดีค่ะนะคะใช่ค่ะ
รู้สึกว่ามาเร็วด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้นั่งอยู่
ไปเจอกันดีนะคะ
เดี๋ยวไปชมกันรู้สึกว่าคุณอาทั้งสองมาแล้วด้วย
ชามาแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวไป แนะนำมันก่อนสวัสดีคุณอาครับสวัสดี
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดี
คุณอา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วย
พิธีกรคนสวยแล้วก็
เป็นเกียรติมากๆเลยวันนี้ที่เป็นไกด์กิตติมศักดิ์ด้วยพาบาบาร่าวาวาวีโกมาถึงนี่เลย
ค่ะ ค่ะ
ที่ทะเลสาบสงขลานี่คือเรียกว่าเกาะยอหรือเปล่าครับ
เกาะยอค่ะ
เกาะยอความเป็นมาเป็นไปยังไงเกาะยอตรงนี้
เกาะยอบ้านเดิมคือชาวสงขลาเนี่ยเขามาอาชีพหาอาหารทางทะเลใช่ไหมคะแล้วชาวบ้านก็อยู่ตามแถวรอบเกาะยอนี้ต่อมาก็คนเขาพัฒนาเกาะยอนี้มีทั้งวัดมีทั้งศาลาแล้วมีทั้งทะเล
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็ทำอาชีพต่างๆนะคะแล้วก็ทางนี้อยากให้น้องเนี่ยมาแล้วพอมาดูชม
อ๋อ
ครับ
วิวแล้วก็เราต้องไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้เห็นว่าชาวจังหวัดสงขลาเขาอยู่แบบทำแบบชาวบ้านมีการหาปลาหาปูกุ้งหอย
ถูกต้อง เดี๋ยวขอเรียนถามคุณอาผู้ชายนิดนึง
ค่ะ ผู้ชายนะคะ
ฮะ
เนี่ยบาบาร่าเห็นเมื่อสักครู่นี้คืออะไรสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยสี่เหลี่ยมคืออะไรครับตรงเนี้ย
อันนี้เป็นกระชังเลี้ยงปลากระพง
อ๋อนี่คือกระชังเลี้ยงปลากระพง
ใช่
สวยนะคะ
อ๋อ
เราจะได้กินปลาสดๆตรงนี้เลย
ปลาที่เรากินสดๆเมื่อวาน
นี่มันเนื้อหวานๆที่บอกไว้อะ
ก็คือนี่เลย
เพราะที่นี่เป็นสองน้ำไหมคะน้ำจืดกับน้ำเค็มผสมกันทำให้ปลาเนื้อหวานใช่ไหมคะ
ปลา
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่ใน
ค่ะ
ครับ
น้ำเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปเลี้ยงในขังในบ่ออะไรค่ะ
ไอ้นี่คือเหมือนกับว่าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ
วิถีชาวบ้านของชาวเกาะยอ
อืม
ถูกต้องเรามานั่งกันดีกว่าเนาะเพราะว่ายืนนานแล้ว
เลยค่ะ ค่ะ
โอเคโอเค
เออ เมื่อยเมื่อยเมื่อยเพราะว่าเราต้องคุยกันยาว
ชาว
อ่าคุณว่ายืนแล้วค่ะ
รู้ว่าปูเสือไหมคุณ
ไม่เป็นไร
เอาปูเสือแสดงว่าเอาเลิกสบายใช่ไหมคะ
เลิกสบาย
แสดงว่าชาวเกาะยอก็อยู่อย่างมีความสุข
เดี๋ยวบอกว่าคุณอาทั้งสองจะพาเราไปหลาย ๆ ที่ด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะที่
เดี๋ยวจะไปกันคือจะไปที่ หัวพญานาค
โอ
แล้วก็สะ
้
อ๋อ
ดือของพญานาคแล้วก็หางพญานาคซึ่งเป็นเคล็ดของชาวจังหวัดสงขลาเพราะจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
โอ้
สงขลามีคนหลายท้องถิ่นมาอยู่ในจังหวัด
ครับ
อ๋อ
นี้ค่ะ
สงขลาเรียกว่าเป็นจังหวัดใหญ่ของภาคใต้เนาะ
จังหวัดใหญ่ค่ะจังหวัด
ใช่ค่ะอ๋อ
16 อำเภอด้วยกันใช่ไหมครับคุณอา
ใหญ่ ค่ะ16 อำเภอ
ใช่ใช่
16 อำเภอ
ค่ะ
อืม
นะคะ
เรามาไม่ผิดเลยค่ะที่มาสงที่เรามาหาดใหญ่สงขลาเนี่ย
ใช่ แต่อันนี้ที่เราอยู่เกาะยอนี่คืออำเภอเมือง
ใช่ค่ะ
อำเภอเมือง
อืม
บาบาร่าเมื่อกี้ขับรถผ่านมาเป็นสะพานอะไรนะ
ค่ะเดิมเดี๋ยวขอเล่านิดก่อนเดิมเกาะยอนี่ไม่มีสะพานชาวบ้านทุกคนจะต้องเดินทางด้วยเรือ
สะพาน อ๋อ โอ้
จะไปเมืองอำเภอเมืองอย่างไปรษณีย์หรือตลาดอำเภอเมืองของสงขลาแล้วก็เมืองในสงขลานั้นมันมีเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวจังหวัดสงขลาใช่ไหมคะแต่พอต่อมาท่านนายกเปรมท่านเป็นคนหางบประมาณมาโดยการที่มาสร้างสะพานให้กับชาวจังหวัด
ครับ
อ๋อ
สงขลา
อ๋อครับ
ทำให้ชาวจังหวัดสงขลาได้มีการเดินทางผ่านสะพาน
อย่างสะดวกอะเนาะ
จะ
อ่า
สะพานท่านป๋าเปรมขึ้นมาของชาวจังหวัดสงขลา
สะดวกขึ้นอ๋อค่ะ
อืม
แล้วทำให้เราสามารถเดินทางไปจังหวัดต่างๆใกล้เคียงได้อำเภอ ยกตัวอย่างอำเภอสทิงพระ
ครับ
อำเภอของที่ชาวจังหวัดสงขลามี10 อำเภอแต่ก่อนไปต้องข้ามเรือแล้วเวลาคนเจ็บไข้ไม่สบายนี่นั่งเรือกว่าจะถึงโรงพยาบาลกว่าจะถึงอะไรแ
ค่ะ
อืม
ต่ท่านนายกเปรมเนี่ยท่านได้พามาทางนี้นะคะ
อืม
อ๋อ
ได้ ทำสะพานให้กับชาวจังหวัดสงขลาทำให้ชาวจังหวัดสงขลามีสะพานได้เดินทางมา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็เหมือนดังคำขวัญนะเนาะ
นะคะ ค่ะ
เสน่ห์สะพานป่า
ใช่ค่ะ
มันมีเสน่ห์มากๆเลยนะจริง
ค่ะค่ะเสน่ห์ค่ะเสน่ห์เดี๋ยวเราได้ไปดูหัวพญานาคต่อที่ทะเลสงขลานะคะ
ใช่ ถูกต้องไป
ที่สมิหลาค่ะ
เพราะที่เจวาอยากจะไปดูอะพยายามนาคแล้ว
ค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมนี่คืออะไรหัวอะไรเอ่ยคุณหัวอะไร
หัวพญานาค
ถูกต้องหัวพญานาคดังนั้นเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่สวนสองทะเลจังหวัดสงขลานี้ดังนั้นเดี๋ยวตรงแรกคุณอาว่าวันนี้เนี่ยหัวพญานาคเนี่ยดังนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทำตัวอยู่ไหนเอ่ย
ลำตัวอยู่อีกแห่งหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปแต่วันนี้หัวพญานาคนะคะถ้าใครมาตรงนี้อธิษฐานอยากได้อะไรนะคะให้อธิษฐานเพราะหัวพญานาคแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ความยิ่งใหญ่ความเจริญ
โอ้ย อ๋อ ดูตรงนี้แล้วกันว่าประวัติความเป็นมาเป็นไปของหัวพญานาคเป็นยังไง
อาจารย์มนตรีสังขมุสิกานนท์ค่ะ เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยทักสิงห์เป็นผู้ออกแบบ
อ๋อ
แล้วเขาจะบอกไว้ด้วยว่าหัวพญานาคนี้หมายถึงสติปัญญาที่ล้ำเลิศคุณต้องการที่จะทำอะไรคุณคิดเอาเองนะคะ ส่วนสะดือนั้นจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้เยอะแยะ ส่วนพญาหางพญานาคจะหมายถึงมีบริวารทั้งพร้อม
ค่ะ
ส่วนถ้าใครได้ไปไหว้ทั้งสามแห่งนี้และอธิษฐานในใจ แล้วจะได้ทั้งสามอย่างครบถ้วนค่ะ
ค่ะคือไ
อ๋อ
นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยของชาวจังหวัดสงขลา
ด้สติปัญญาได้ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้บริวารที่พรั่งพร้อมเลยค่ะ
แต่ว่านิดนึงทำไมที่นี่แปลกจังเลยเอาหัวหางลำตัวอยู่คนละโยชน์เลยคุณอา
ค่ะก็ตัวใหญ่มากนะคะ
เขาหมายถึง แผ่นดินมันใหญ่ค่ะการลงทุนมันเยอะเขา
อ๋อ
อืม
เลยเอาหัวส่วนหัวไว้ที่นี่ส่วนกลางสะดือไว้อีกแห่งหนึ่ง
อันนี้ แล้วลำตัวอยู่ไหนเอ่ยลำตัว
ลำตัวอยู่ ตรงกลางทางนั้นไปอีกที่หนึ่งใกล้ๆหน้าศาลนะคะแล้วก็หางนั้นไปทางหน้าเทคโน
ไปอีกที่หนึ่ง อ๋อไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อค่ะ
มันแสดงถึงบริเวณของแอเรียของสมีหลา
ครับ
ของหาดสมีหลา
อันนี้อยู่ใกล้แหลมสมิหลาด้วยที่
ค่ะใกล้แหลมสมิหลา
ใช่
สงขลา
ค่ะ
อ๋อ ต้องเดินวนขา
สองซุ้มนี่เหรอ
ค่ะ
สามรอบแล้วก็ลอดใต้พุงเลย
ค่ะ รอบใต้สูงลูกอธิษฐานในใจลูกอยาก
อ๋อ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ ลำตัวของพญานาคเนี่ยให้เดินวนรอบ3รอบก่อนแล้วก็ลอดไปใต้ซุ้มเนี่ยมันจะมีความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต
สมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
ค่ะมีความอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติแล้วมีกินมีใช้ตลอดชาติเลยแล้วก็ชั่วลูกชั่วหลาน
อ๋อต้องเดินวนแบบนี้คุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมนี่คือหางของพญานาคกันเองเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามดีกว่าหัวเนี่ยโผล่ที่หนึ่งลำตัวก็โผล่ที่หนึ่งแล้วก็หางเนี่ยมันจบตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ พญานาค ค่ะ
จุดจบของหางอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ
นะ แต่ละที่
ความกว้างนะคะเนี่ยค่ะเราก็ได้มาครบทั้งตัวแล้วใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าหางของพญานาคจริงแล้วเป็นความ
ถือว่า
เรียกอะไร ความเจริญรุ่งเรืองของชาวสงขลาความพรั่งพร้อมของ อะไร
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้เขาบอกว่าหัวเนี่ยหมายถึงว่าแต่คดีดีตรงนั้นคือมีสมองดี ถ้าหากว่าตรงกลางสะดือหมายถึงว่าอิ่มน้ำสำราญสมบูรณ์พูนสุขแล้วพอหางนี่หมายถึงว่าเมื่ออิ่มแล้วเอาไปที่ไหนให้กับบริวารทั้งหลายของเราซึ่งเหมือนว่าทุกคนที่เป็นธุรกิจจะมาตรงนี้ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วถือว่าไม่ครบนะคะหางนี่หมายถึงว่าเผื่อแผ่ถึงบริวารที่ดูแลทุกคนนะคะ